ดูดวงชาวราศีเมถุน ยักษ์ร้องโห ใจดำ เขาไปทำอะไรให้คุณ นะครับถึงตามล้างตามผลาญตามกลั่นแกล้งเหยียบย่ำให้จมธรณี มันเป็นอะไรกันนักกันหนา เขาไม่เคยทำสิ่งใดที่ไม่ดีใส่คุณครับเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆ แต่คุณกลับจัดหนักจัดเต็มใส่เขา ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนตกตำแหน่งสี่ดาบปักลงมาตรงกลาง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ปัญหาต่างๆ ใจถึงลุกขึ้นมาสู้ได้ เพราะว่ากำลังใจด้วยเทพเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านจะเกิดความคล่องตัวต่อเมื่อ สิ่งเหล่านี้ได้มาลายหายไปสิ้นก็คือคนชั่วร้าย ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เตรียมตัวมีเงินมีทองเฮลั่นรับทรัพย์เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเทวดาก็ฉุดไม่อยู่ ครับมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด ให้ท่านอดทนอดกลั้นครับไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย การประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาตกตำแหน่งนักรบเอมเมอโร นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น การประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี คุณจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดี โอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก หรือเพื่อนเก่าจากอดีตชาติยักษ์ร้องโหเข้ามาช่วยท่านแล้ว คนใจดำมันเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งหนึ่งเหรียญ เหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งม้าประหยอง นับจิตใจเด็ดเดี่ยวห้าวหาญชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายตกตำแหน่งสองเหรียญ ด้วยอำนาจบารมีอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่ง The Magic Shield ครับผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูโมมาร ท่านจะได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดี การที่ท่านตกตำแหน่งนกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เพราะฉะนั้นท่านพร้อมที่จะสู้ต่อสู้กับใครบางคน ใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนหมอซันขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับผมขอมอบเพลงนี้ให้ท่านพบกับความสุขความเจริญ รับฟังเพลงเพราะๆจะได้ชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด รับฟังเพลงกันครับ
อยากร้องโห ทำไมดวงนี้ โดนมา หนัก เขาไปทำอะไรให้คุณหรือ อยากมาช่วย เพราะคุณเป็นคนดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ดวงนี้ อยากจะให้มีเรื่องให้ได้สู้มัน อย่าไปยอมยักเขี้ยวไม่ยอมให้สู้ด้วยใจ ตอนมันทำเราละดวงนี้ไม่จนกว่า ยักษ์ตัวใหญ่ไม่แพ้พระราม ถึงแม้กูเจอมาหนักแต่จะสู้และไม่กลัวใคร จะรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ให้ดู รวยรวยรวยใครก็ไม่กลัว หน้าไหนก็เข้ามาเลย อยากร้องโห ทำไมดวงนี้ โดนมา หนัก เขาไปทำอะไรให้คุณหรือ อยากมาช่วยเพราะคุณเป็นคนดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ดวงนี้ อยากจะให้มีเรื่องให้ได้สู้มัน อย่าไปยอมยักเขี้ยวไม่ยอมให้สู้ด้วยใจ ตอนมันทำเราละดวงนี้ไม่จนกว่า ยักษ์ตัวใหญ่ไม่แพ้พระราม ถึงแม้กูเจอมาหนักแต่จะสู้และไม่กลัวใคร จะรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ให้ดู รวยรวยรวยใครก็ไม่กลัว หน้าไหนก็เข้ามาเลย อยากร้องโห ทำไมดวงนี้โดนมาหนัก เขาไปทำอะไรให้คุณหรือ อยากมาช่วย เพราะคุณเป็นคนดี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ดวงนี้อยากจะให้มีเรื่องให้ได้สู้มันอย่าไปยอมอยากเคี้ยวไม่ยอมให้สู้ด้วยใจ ตอนมันทำเราล่ะ ดวงนี้ไม่จนกว่ายักษ์ตัวใหญ่ไม่แพ้พระรามถึงแม้กูเจอมาหนักแต่จะสู้และไม่กลัวใคร จะรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ให้ดู รวยรวยรวยใครก็ไม่กลัวหน้าไหนก็เข้ามาเลย อยากร้องโห ทำไมดวงนี้ โดนมาหนัก เขาไปทำอะไรให้คุณหรือ อยากมาช่วย เพราะคุณเป็นคนดี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ดวงนี้อยากจะให้มีเรื่องให้ได้สู้มันอย่าไปยอมอยากเคี้ยวไม่ยอมให้สู้ด้วยใจ ตอนมันทำเราล่ะ ตัวนี้ไม่จนกว่ายักษ์ตัวใหญ่ไม่แพ้พระรามถึงแม้กูเจอมาหนักแต่จะสู้และไม่กลัวใคร จะรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ให้ดู รวยรวยรวยใครก็ไม่กลัวหน้าไหนก็เข้ามาเลย
ท้ายคลิปเรามารับฟัง ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนกัน ยักษ์ร้องโหดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่ยิ่งนัก
ในช่วงต้นเดือนดาวพุธส่งสัญญาณว่าความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมใหม่ๆ จะช่วยผลักดันให้อาชีพของคุณก้าวหน้า หนึ่ง คุณจะมีโอกาสได้แสดงฝีมือ และความสามารถอย่างเต็มที่เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาจะให้ความสนใจกับไอเดียของคุณเป็นพิเศษ สี่ อย่างไรก็ตามอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาบ้างแต่ไม่ต้องกังวลมากนักเพราะด้วยทักษะการสื่อสารและการเจรจาต่อรองที่ดีเยี่ยมของคุณจะช่วยให้สามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างราบรื่น สอง ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกว่างานเยอะและตารางงานเปลี่ยนแปลงบ่อย แต่นี่เป็นโอกาสดีที่จะได้แสดงความสามารถในการปรับตัวและจัดการกับงานหลายๆอย่างพร้อมกัน ซึ่งเป็นจุดแข็งของชาวราศีเมถุนอยู่แล้ว สอง ช่วงปลายเดือนดาวพุธจะช่วยให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาที่ค้างคาได้สำเร็จ คาดว่าจะมีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น รวมถึงโอกาสทางธุรกิจที่ดีขึ้นด้วย หนึ่ง นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนโครงการใหม่ๆ หรือเริ่มต้นธุรกิจที่คุณใฝ่ฝันมานาน ด้านการเงิน เดือนนี้ดาวเสาร์กระตุ้นให้คุณบริหารจัดการการเงินอย่างรอบคอบ หนึ่ง คุณควรทบทวนงบประมาณและระบุพื้นที่ที่สามารถประหยัดได้ สี่ อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ้างแต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะหากคุณวางแผนการเงินอย่างรัดกุม ก็จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ดี สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจอาจมีโอกาสได้รับข้อเสนอทางธุรกิจที่น่าสนใจจากเพื่อนแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นด้วย สอง ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวมากขึ้น แต่ควรระมัดระวังไม่ให้เกินงบประมาณที่วางไว้การเก็บออมเพื่ออนาคตยังคงเป็นสิ่งสำคัญ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่มีค่าจากผู้อาวุโส หรือผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน ซึ่งจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงินในอนาคตได้ สอง ด้านการเรียน สำหรับนักเรียนนักศึกษาเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองความอยากรู้อยากเห็นตามธรรมชาติของชาวราศีเมถุนจะช่วยให้คุณเปิดรับความรู้ใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงกลางเดือนนักเรียนที่วางแผนจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น อาจได้รับข่าวดี สอง นี่เป็นโอกาสที่ดีในการเตรียมตัวสอบหรือยื่นใบสมัครเข้าเรียนต่อ นอกจากนี้คุณอาจพบว่าตนเองสนใจในเรื่องจิตวิญญาณหรือปรัชญามากขึ้น การศึกษาในหัวข้อเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และมุมมองใหม่ๆ ให้กับชีวิตของคุณ ช่วงปลายเดือนดาวพุธจะช่วยให้คุณมีสมาธิและความจำที่ดีขึ้น ทำให้การเรียนหรือการทำงานวิจัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการขยายธุรกิจ หรือลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ สอง ทักษะการสื่อสารและการเจรจาต่อรองของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ช่วยให้สามารถปิดการขายหรือทำข้อตกลงทางธุรกิจได้อย่างราบรื่น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข้อเสนอทางธุรกิจที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และประเมินความเสี่ยงให้ดีก่อนตัดสินใจ สอง สำหรับผู้ที่ทำงานในด้านการตลาดและการขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก สอง คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการและสามารถโน้มน้าวลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคหรือการแข่งขันที่สูงขึ้น แต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวของคุณจะช่วยให้สามารถฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ ช่วงปลายเดือนคาดว่าจะมีการเติบโตทางธุรกิจที่ดี สอง อาจมีโอกาส ในการขยายฐานลูกค้าหรือเข้าสู่ตลาดใหม่ๆ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจสำหรับปีหน้า สรุป เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมถุน ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายความสามารถในการปรับตัวและทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ อย่าลืมใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยทั้งร่างกายและจิตใจการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน จะช่วยให้คุณมีพลังงานเพียงพอที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ท้ายที่สุดจงเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต และใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการแก้ไขปัญหาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการวางแผนและเตรียมตัวสำหรับปีใหม่ ที่กำลังจะมาถึง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆสำหรับชาวราศีเมถุนคุณจะรู้สึกมีพลัง และความกระตือรือร้นมากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกหัวหมุนกับงานที่เข้ามามากมาย ต้องระวังการทำงานผิดพลาด หรือไม่ทันเวลาอย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงศักยภาพของคุณให้ผู้ใหญ่ได้เห็น โดยเฉพาะหากได้รับมอบหมายงานหรือโปรเจกต์สำคัญ หนึ่ง สี่ ด้านการเงินคุณอาจมีรายได้พิเศษเข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเช่นกัน ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และระมัดระวังเรื่องการหมุนเงินให้ทัน หนึ่ง สาม สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับน้ำ หรือความเร็วดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ หนึ่ง สอง ด้านความรัก สำหรับคนโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆ คุณจะรู้สึกมีเสน่ห์ และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากขึ้น หนึ่ง สอง อย่างไรก็ตามต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาโดยไม่จริงใจหรือไม่จริงจังพวกเขาอาจเพียงแค่ต้องการพูดคุยเผื่อเลือกเท่านั้น หนึ่ง คุณมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคนในที่ทำงาน หรือพบเจอคนที่ถูกใจ จากการทำงาน หนึ่ง ใช้เสน่ห์ และทักษะการสื่อสารของคุณให้เป็นประโยชน์แต่อย่าเร่งรีบจนเกินไปให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป งานสังสรรค์หรือกิจกรรมทางสังคมในช่วงเทศกาลปลายปีอาจนำมา ซึ่งโอกาสในการพบเจอคนพิเศษเปิดใจให้กว้างและพร้อมรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้น สอง สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณและคู่รักจะแน่นแฟ้นขึ้นในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความใกล้ชิด และความเข้าใจระหว่างกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สอง อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่ความสัมพันธ์เปราะบางต้องระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์ที่รุนแรง หนึ่ง การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญพยายามเปิดใจพูดคุย และรับฟังความรู้สึกของคู่รักอย่างตั้งใจความเข้าใจในความต้องการและความคาดหวังของกันและกัน จะช่วยรักษาสมดุลในความสัมพันธ์ได้ สอง สี่ คุณอาจรู้สึกว่าคู่รักให้ความสนใจกับงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้คุณในกรณีนี้คุณอาจ ต้องเป็นฝ่ายเข้าหาและแสดงความเข้าใจมากขึ้น หนึ่ง พยายามหาเวลาคุณภาพร่วมกันเช่นวางแผนท่องเที่ยวระยะสั้นๆด้วยกันเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ หนึ่ง ความยืดหยุ่นและการปรับตัวเข้าหากันเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ให้ราบรื่นอย่าปล่อยให้ความไม่ยืดหยุ่น หรือความกระวนกระวายใจทำลายความสัมพันธ์ของคุณ สี่ ใช้พลังงานบวก และความกระตือรือร้นของคุณในการสร้างสรรค์กิจกรรมสนุกๆร่วมกันแทน โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุน ในการพัฒนาความสัมพันธ์ ทั้งกับคนรักหรือคนที่สนใจใช้เสน่ห์ และทักษะการสื่อสารของคุณให้เป็นประโยชน์แต่ก็ต้องระมัดระวังและรักษาสมดุลในความสัมพันธ์ด้วยเช่นการเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นในความรัก